อันนี้ที่ 4ครับฮันน่าบุญรักที่ 4ครับฮันน่าบุญรัก ต่อไปที่ 5ครับ ยาดาหลังทองยาดาหลังทองกองเชียร์เยอะนะหลังทองนะ ดีนะวันนี้พ่อใหญ่อยู่ไหนพ่อใหญ่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มึง พ่อใหญ่เชียร์อยู่นู่นปากทาง ยาดาหลังทองรับที่ 5ไปปั่นจักรยานไปเลย จะไปหลอแหลหรือจะไปคลอง14ไปไหนอ้าวเชิญต่อไปครับอันดับที่ 6ดานิสบุญมาเลิศ ดานิสบุญมาเลิศดีรอซาดอิสลามียะ มาเลยครับ ดีรอซาดอิสลามียะ ท่านบิลานอาบีดินส่งเข้าประกวดนะครับ แม่ได้หม้อได้อะไรอ่ะเตาอบเตาปิ้งเตาย่างประมาณนี้นะครับ ต่อไป อันดับที่ 7ครับมูฮัมหมัดบินอิสเรต มูฮัมหมัดบินอิสเรต อันดับที่ 7แม่เฉียดไปนิดเดียวจะเอาจักรยานแม่ ลองไปเคลียร์กันลองไปเคลียร์ อันดับที่ 7ครับมูฮัมหมัดบินอิสเรตอันดับที่ 8ครับซามี่หวังพิทักษ์ เด็กหญิงซามี่หวังพิทักษ์ ซามี่หวังพิทักษ์ คุณครูมูฮัมหมัดนุซะส่งเข้าประกวดนะครับ ดูรุ่นฮูดานะต่อไป 9ครับรอซา ขำต้นวงนูรุ่นฮูดาเช่นเดียวกันนะเอาพัดลมไปพัดจะได้เย็นเย็น ใจจะได้เย็นเย็น จะได้ไม่ร้อนจะได้ไม่มองค้อนใคร ต่อไป ฟินดี้ ที่ 10ครับฟินดี้วงมาสอันนี้ที่ 9รอสซ่าจากรุ่นฮูดาเอาที่ 10ครับฟินดี้วงมาซอ ฟินดี้วงมาซอ เอาที่ 9ได้จักรยานเอาไปเคลียร์เลยไปเคลียร์กับที่ 6น่ะ ไปแลกกับที่ 6นะเอาไหม คนละโรงเรียนกันไปแลกกับที่ 6เอาไหมต่อไป 11ครับฮานิฟโซเฮง 11ฮานิฟโซเฮง ไม่ต้องแจกเพราะหมวกไม่ใส่ อันนี้ดีโรศาสตร์ดีโรศาสตร์ ต่อไป 12ซาเนียวงตะวัน ซาเนียวงตะวัน เชิญครับ มาเลยมาเลยนะครับโต๊ะมาเชียร์แชร์มาเชียร์ นะสนับสนุนมา ในการตอบปัญหา 10,000 บาท ต่อไป รอบบานินประดับครับ13รอบบานินประดับ14อาซิดหวังการะเน15ฮันนานยะ กบ ยะกบมา โอ้โหไม่ต้องแจกบวกไม่ใส่ บวกไม่ใส่15ไม่รู้อย่าไปพูดถึงพ่อมัน <laughs> อ้าว15ฮันนันยะกบ16มินฮัดนิยม มินฮัดนิยม มินฮัดอยู่ไหน แปลงร่างเรียบร้อย โอ้ได้พัดลมไปพัดจะได้เย็นเย็นใจจะได้เย็นเย็นขึ้น ทำอะไรได้ใจเย็นเย็นขึ้น <laughs> มินฮัดนิยมอยู่ไหนครับมินฮัด16มินฮัดอยู่ไหน มินฮัดอยู่ไหน เอาล็อกไว้ก่อนงั้น ล็อกไว้ก่อนเอาต่อไป17ครับ17อันดาทูบเทียน อันดาทูบเทียนข้างๆเอามาแล้วอันดา นะครับ18เดียร่าฮิมสุน นะ18เดียร่าฮิมสุนมาเลยครับเดียร่า19มหดีอรกิจ นี่ตัดสินใจก่อนตอบ3ชั่วโมงนี่ครูเขานี่แหละครูเขา <laughs> เอามาไหม เดียร่าน่ะ18เดียร่า18 19มหดีอรกิจ มาดีอยู่ไหมไม่อยู่คุณครูฮานาฟีรับแทน19ต่อไปมีตังก็เก็บไว้ให้เราของรางวัลเด็กไปอย่างเดียวพอ20ครับยามีนพูนทรัพย์20ยามีนพูนทรัพย์21ฟิรดาวพุ่มพวง ฟิรดาวพุ่มพวง21 22รุชดีบูกา รุชดีบูกา23 23นูรีนสุขโข23อ้าวกูสุมานแอร์ดำวันนี้อยู่นานนะควานาฟีนะโอ้โหดูดิกินไก่ก่อนและ ต่อไป24 <laughs> อดีตบินเกส เปลี่ยนประมุข24บินเกสเปลี่ยนประมุขบินกิสนั่นแหละเอาอยู่ไหนครับ บินกิสอยู่ไหนยกมือลูกยกมือไหน บินเกส เอาบิลานรับแทนใครไม่มาบิลานรับแทน25มูซีรอฟาอิดินเป็นใครครับอิหม่ามรับแทน บิลานรับแทนอีกแล้ว 24นะบินเกส25มูซีรอ24บินเกส25มูซีรอ26ครับ ดาเนียมาดบำรุง ดาเนียมาดบำรุงอยู่ไหนครับยกมือครับลูกดาเนียอยู่ไหน มีไหม ของบิลันหรือเปล่าของบิลันเอาบิลันรับอีก ต้อง <laughs> ต่อไป27ครับไอด้าพิบูลชัยสิทธิ์ไอด้าพิบูลชัยสิทธิ์ ไอด้าครับไอด้ายกมือไอด้าเอามาเร็วลูก28ครับซิมมี่นิยม28ซิมมี่นิยม ยกมืออ๋อนิยมดูพี่น้องเอาล็อกไว้กันเนี่ย ต่อไป29นาเดียจงใจรัก นาเดียจงใจรักอยู่ไหนครับ ของบิลันนั่นแหละนาเดียจงใจรัก บิลันทีหลังต้องกำชับหน่อยละให้อยู่ให้อยู่ต่อไป30นูรีนแสนเมืองชิน ด้วย อ้าวดูละอยู่อันนี้นี่ นูรีนโอเคครับก็ขอขอบคุณครับท่าน ฮัจญีมูฮัมหมัดเกมกาเมนนะครับคอเตประจำมัสยิดญามียะตุลมุสลิมีนสุเหร่าแดงให้เกียรติมอบรางวัลให้กับนักเรียนตอบปัญหาในวันนี้นะครับอันดับต่อไปก็จะเป็นช่วงพิธีกรรมพิธีการเปิดงานนะครับ ซึ่งเดี๋ยวสักครู่ท่านโฆษก ประชาสัมพันธ์ประจำงานก็จะมาทำหน้าที่ตรงนี้นะครับตอนนี้ฝ่ายการทดสอบนะครับ ก็ประกอบด้วยผมฮารุนยักกอบครูฮานาฟีอารีครูฮานิฟบุญซันนะครับก็ต้องขอกล่าวว่า วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะวะสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์